ไก่แจ้นะครับ อันนี้ไก่แจ้ เบญจรงค์นะครับ สีไก่ไทยนะครับสีไก่ไทย น้องไม่ชื่อว่าไก่แจ้เบญจรงค์นะครับ อันนี้ ตัวผู้ครับถูกตัวเมียจิกขนที่แผงคอครับ มันก็สวยเท่าไหร่ นะขนที่แผงคอหายหมดเลยครับ ถูกตัวเมียจิก นี่ตัวเมียนะครับ ผมใส่ไว้ ชุดนี้ ตัวผู้1ตัวตัวเมีย3ตัวนะครับ น้องไข่แล้วครับ ไข่ผมใส่ไว้ในตู้ฟักนะครับพอได้สักประมาณสัก8 ฟอง หรือว่า10 ฟองผมก็เอาไปเข้าตู้ฟักนะครับ ตัวเมียขาเตี้ยนะครับผมเลือกตัวขาเตี้ย มาเป็นแม่พันธุ์ อันนี้หนึ่งชุดนะครับ อันนี้ชุดพ่อแม่พันธุ์ ตัวผู้สวยมากนะครับตัวนี้ตัวผู้ สีสวยนะครับตัวผู้ แล้วก็มีอีกคอกนึงนะครับผมปล่อยให้กินหญ้าเดี๋ยวพาไปดูครับ อันนี้ผมถ่ายตอนเย็นนะครับน้องก็จะนอนตอนนี้ 5 โมงเย็นครับตอนนี้ มาดู ไก่แจ้เบญจรงค์ขาวมันจะมีสองสีนะครับมันจะมีสีดำแล้วก็ขาปกติก็สีขาวปกติครับ สีขาวเหลืองอะ แล้วก็ มันจะมีขาอยู่สองสีครับ บางตัวก็ขาสีดำ เหมือนตัวผู้นี่ขาปกตินะครับขาสีเหลือง ขาสีเหลืองปกตินะตัวผู้ แล้วก็ตัวเมียบางตัวก็ขาสีดำนะครับนะ สังเกตดีๆนะครับ อันนี้ตัวเมียขาสีดำนะ มันจะเป็นสองสีครับ แล้วแต่สายพันธุ์นะครับอันนี้มันสายพันธุ์ผสมกัน กุ๊ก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  อันนี้คอกหนึ่งครับเดี๋ยวผมให้ไปดูอีกคอกหนึ่งมีทั้งหมด3คอกนะครับ นี่ก็อีกคอกหนึ่งครับ เห็นตัวนี้คอกนี้ตัวเมีย2ตัวผู้1นะครับ ตัวผู้ก็เหมือนกันครับถูกตัวเมียจิกที่แผงคอครับนะแหว่งอยู่ อันนี้ ตัวนี้ตัวผู้ขาดำนะครับ แล้วก็ตัวเมียขาสีขาว แล้วก็อีกตัวเมียตัวนึงขาดำครับ ผมเลี้ยงแบบปล่อยนะครับ ไก่เขามีความสุข ปล่อยกินหญ้าปล่อยกินหญ้านะครับ พอตอนเย็นๆปล่อยกินหญ้าแล้วก็เข้านอน กุ๊ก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  กุ๊ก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  ครับอันนี้เป็นคอกรวมนะครับเลี้ยงรวม นะครับ คอกนี้เลี้ยงรวม นี่ครับ ก็ อันนี้พวกขายาวนะครับขาสูงหรือว่าสีไม่สวยนะครับจะอยู่ในคอกนี้ นี่ครับ ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้ นี่ ตัวนี้สวย ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้สวย รอเลยตัวนี้หางบานเลย เตี้ยด้วยหางบานด้วย ลองดูหางนะครับ หน้าแดงเจ็ดเลย ไปแล้วไอ้ตัวรอ คอกนี้ไม่ได้ฟักไข่นะครับเลี้ยงไว้ ตัวไหนสวยก็จะทำพ่อแม่พันธุ์ ไปแล้วไปแล้วถ่ายรูปน้อย นกไก่จะนอนนะครับเนี่ยผมถ่ายตอนเย็นแล้ว5 โมงเย็นแล้วครับเนี่ย จะขึ้นนอนแล้วครับ อันนี้ไข่มันนะครับแต่ไม่ได้ฟักไข่ชุดนี้ อันนี้ไม่ได้ฟักครับอันนี้ไว้ต้มกิน ของคอกนี้ผมไว้ต้มกินนะครับ แล้วก็อันนี้ นี่ลูกไก่ครับลูกไก่ ผมใช้หลอดไฟกอกอยู่2 หลอดนะครับหลอด25 วัตต์2 หลอด ให้ลูกไก่ครับมีสวยตัวนะครับตัวขาเตี้ยนะครับ ตัวนั้นขาเตี้ยมากเลย นี่ชุดลูกไก่นะครับ